งานการผลิตร่วมกับผู้จัดคนใหม่ของเราล่าสุดที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดคนใหม่ป้ายแดงของเราคุณเก้านพเก้าเตชะพิทยคุณครับ และการนี้นะครับขอเชิญนะครับพี่อาร์มนะครับคุณอาทิตย์อาริยวงศาผู้กำกับซีรีส์พร้อมด้วยพี่ชายและก็โปรดิวเซอร์นะครับมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีครับ เดี๋ยวรอคิวจัดเก้าอี้สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีฮะสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ ดีใจที่ได้เจอครับวันนี้
ให้น้องๆนั่งกันเรียบร้อยสักครู่หนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
สู่เบื้องหลัง นะครับในฐานะผู้จัดคนใหม่ในซีรีส์ตอนนี้ อยากให้เล่าถึงความรู้สึกครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นนะ จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆครับพอมีโอกาส ได้มาทำตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ จริงๆตัดสินใจ ได้ไม่ค่อนข้างได้ไม่ยากเลยว่าจะรับทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับตัวผมเองแล้วอยากจะลองทำเพราะว่าผมก็ คลุกคลีอยู่กับวงการนี้มานานแล้วก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง
ครับ
ใช่ แล้วก็เลยได้หยิบจับโปรเจกต์นี้ขึ้นมา SoulMates กับพี่ๆทุกคนที่ จริงๆโปรเจกต์เนี้ยอยู่กับผมมานานมากๆตั้งแต่ ผมเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆเลยเนาะพี่อาร์มเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ผมกับพี่อาร์มเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่แบบว่าผมย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลยเริ่มเข้าวงการมาใหม่ๆเลยก็ รู้จักโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่แรกๆเลยเพราะพี่อาร์มเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมบอกว่าพี่อาร์มกำลังพัฒนาบทตัวนี้อยู่แล้วก็สักวันหนึ่งหรืออะไรเนี่ยที่ทุกอย่างมันพร้อมพี่อาร์มก็อยากจะถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมา
อืม
ใช่
ครับทำไมถึงเลือก SoulMates ครับเป็น ผลงานเรื่องแรกครับคุณเก้าครับ
รู้สึกว่าณตอนนั้นเนี่ยที่ทรัพยากรหรืออะไรหลายๆอย่างปัจจัยอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมเนี่ย ผมรู้สึกว่าพอมาถึงวันนี้เนี่ยที่ทุกอย่างมันพร้อมแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทั้งผู้จัดเองทั้งผู้กำกับเองทีมงานเองก็เป็นอะไรที่แบบว่าใกล้มือ
ครับ
เรามากๆรวมถึงแคสของเรา ด้วยที่แบบว่าเป็นน้องๆอะไรเงี้ยที่ใกล้มือแล้วเราเห็นถึงศักยภาพ ของตัวน้องๆ เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็อยากจะผลักดันด้วยเราก็
ครับ
เลยอยากจะถ่ายทอดมันออกมาให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของผู้กำกับบ้างนะครับอยากจะให้พี่อาร์มช่วยเล่าเกี่ยวกับเนื้อหาของ SoulMates เป็น hint เล็กๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับก่อนอื่นนะครับอาจจะต้องจริงๆต้องขอบคุณไม่ได้นะครับ
ว่า BL Series นะครับผลิตซีรีส์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับอยากจะทราบว่า SoulMates เองเนี่ยครับมีความแตกต่างและก็เป็นเอกลักษณ์มากกว่าซีรีส์ตัวอื่นยังไงบ้างครับพี่ยามครับ
ครับด้วยความที่ Soulmate โอเคมันเหมือนจะเป็นซีรีส์รักของวัยรุ่นใช่ไหมครับมันเป็น BL อะไรเงี้ยแต่ด้วยตัวเส้นเรื่องครับมันมีความค่อนข้างซับซ้อนในการสืบสาวหาความจริงของที่มาของวิญญาณนะครับของพระเอกที่ชื่อพัตเตอร์ครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับหน้าหล่อๆ
ครับ
คือผีหล่อตัวเนี้ยครับเขามีอะไรมากกว่าการแค่หล่อในเรื่องคือมันมีเส้นพล็อตมากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาแล้วโยงใยกับตัวละคร
ครับ ครับผม
อื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุดขายนะครับ
อืม
มันมีความเป็นแฟนตาซี
แฟนตาซี
เล็กน้อยนะครับที่จะให้ดูครับ
ใช่แล้วครับนอกจากความหล่อของน้องๆผมเชื่อว่าผลงานการแสดงก็ฝีมือเนี่ยไม่เป็นรองซีรีส์เรื่องอื่นๆแน่นอนน่าติดตามมากๆเลยทีเดียวทีนี้ครับขอย้ายไปถามที่พี่ชัยบ้างดีกว่าว่าทำสตูดิโอครับมาร่วมงานกับคุณเก้านพเก้าได้ยังไงจุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างไหนเล่าเรื่องให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็จริงๆเราก็คุ้นเคยกันมา เป็น10 ปีได้แล้วมั้ง ใช่ไหม10 ปีแล้วกับ คือเราเห็นเก้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆครับคือเรารู้จักเก้าเรารู้จัก คุณวุฒิ ที่เป็นผู้จัดการของเก้าอะครับแล้วก็
ครับผม
เราพยายามปลุกปั้น โปรเจกต์เนี้ย
ครับ
สำหรับตัวซีรีส์ Soulmate นะครับเราใช้เวลา ทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราแชร์ไอเดียกันนะ
อืม
8 ปี
รับบทเป็นพัตเตอร์นะครับ เป็นผีหล่อหรือเปล่าไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อกิมนะครับ รับบทเป็นเพลงครับ เป็น หนุ่มสายอ่อนโยนที่ ต้องเลือกระหว่าง ใช่ครับ ต้องเลือกความรัก
ครับผมดอลลาร์พัชระนะครับ รับบทมาร์คครับผม ครับก็เป็น หนุ่มบ้านรวยนะครับ แล้วก็เป็น สาย support นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชูตะเคียวตานิครับ รับบทเป็นปาล์มครับผม ในบทก็จะเป็นคนที่ ค่อนข้าง พูดตรงๆครับ แต่จริงใจครับผม
สวัสดีครับ ชื่อฟิลนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นดีมครับ ก็เป็น หนุ่มสายตื้อขี้เล่นขี้กวนเงี้ยครับ
ส่งไมค์ให้ข้างหลังต่อได้เลยนะครับเริ่มจากหนุ่มหล่อซ้ายมือสุดข้างหลังก็ได้ครับ โอเค
สวัสดีครับ คอมแบทนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อจูเนียร์นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อออโต้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อหมีภูนะครับ เดี๋ยวถ้าได้บทอะไรก็รอรับชมรอลุ้นในซีรีส์ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อออสตินครับ
สวัสดีครับ ชื่อ AJ นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อโบ๊ทนะครับ
และนี่ก็คือนักแสดงนำของ BL Series SoulMates นะครับเนื้อคู่ของผมเป็นผีครับทั้ง 12 ท่านหล่อไหมครับ โอ้ ไหนใครเป็นแฟนคลับของคุณทีเจบ้างครับ ได้รู้จักกันทุกคนครบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีอย่างที่น้องๆบอกว่าแต่ละคนจะได้รับบทอะไรกันบ้างซึ่งเชื่อได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลมกล่อมแน่นอนเพราะผ่านการย่อยมา ผ่านกระบวนการย่อยมาจนกระทั่งถึงวันนี้เป็นเวลา8ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับก็โอกาสนี้นะครับขอให้คุณเก้านะครับในฐานะผู้จัดครับฝากผลงานทั้งส่วนตัวแล้วก็ซีรีส์หน่อยครับ
ผลงานส่วนตัวนี้ฝากบ่อยแล้วเนาะ
ครับ
ก็ฝากโปรเจกต์ SoulMates ไว้ด้วยแล้วกันก็พวกเราเนี่ยทีมงานทุกคนแล้วก็ทาง STMD ด้วยนะครับก็ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มากๆแล้วก็อยากจะพยายามถ่ายทอดบทบาทเนี้ยออกมาให้ทุกคนได้รับชมได้แบบเต็มร้อยมากที่สุด
ครับผม ครับ
ตามที่เราอยากจะ สื่อสารออกไปเลย
ครับ
ครับ
ได้
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับทีมงาน
ฝากด้วยนะฮะ
SoulMates ของเราทุกคนครับเนื้อคู่ของผมเป็นผีครับเดี๋ยวนะครับระหว่างนี้นะครับเก็บภาพความประทับใจของเรากันสักครู่นะครับ